สวัสดีน้องๆนักศึกษา ลำดวนช่อที่ ยี่สิบสี่ ทุกๆคน ยินดีต้อนรับสู่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ ที่ชื่อว่าปันปัน เป็นตัวแทนจากศูนย์บรรณสารและสื่อการศึกษา มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง หรือห้องสมุดนั่นเอง เรามาทำความรู้จักกับห้องสมุดกันนะคะ อาคารศูนย์บรรณสาร อยู่ระหว่างอาคารโรงอาหาร บี หนึ่ง และอาคารบริการวิชาการ เอ เอส มีพื้นที่ให้บริการทั้งหมด สี่ ชั้น เริ่มตั้งแต่ชั้น สอง ไปจนถึงชั้น ห้า มีทั้งพื้นที่นั่งอ่านและพื้นที่แห่งการเรียนรู้ วันเวลาทำการตามที่ปรากฏนี้เลยค่ะ
การเปลี่ยนแปลงวันเวลาทำการทางห้องสมุดจะประกาศแจ้งให้ทราบผ่านช่องทางประชาสัมพันธ์ต่างๆของห้องสมุดนะคะ
น้องๆปีหนึ่งจะเป็นสมาชิกห้องสมุดโดยอัตโนมัติ แต่ครั้งแรกในการจะมายืมหนังสือนั้น น้องๆต้องทำการอัปเดตข้อมูลส่วนตัวก่อน
ให้น้องๆ
ตอบพี่ๆที่เคาน์เตอร์บริการยืมคืน เพื่อทำการอัปเดตข้อมูลให้เรียบร้อยก่อน
หลังจากนั้นสามารถยืมหนังสือได้ทันที โดยนักศึกษาปริญญาตรีจะมีสิทธิ์ยืมได้ สิบห้า เล่มเป็นระยะเวลา เจ็ด วันค่ะ
สำหรับการเข้าพื้นที่ของห้องสมุดสามารถเข้าได้โดยการใช้บัตรนักศึกษาสแกนที่ประตูทางเข้าค่ะ สำหรับการสืบค้นข้อมูลภายในห้องสมุด ห้องสมุดมีระบบที่ชื่อว่า Single Search
น้องๆสามารถพิมพ์คำค้นเพียงคำเดียว และสามารถสืบค้นจากทุกฐานข้อมูลที่ห้องสมุดบอกรับ
หรือถ้าน้องๆต้องการค้นหาเฉพาะหนังสือ สามารถใช้งานผ่าน Search in Library ได้นะคะ และห้องสมุดเองก็มีเว็บไซต์ของห้องสมุดที่รวบรวมทุกบริการและข่าวสารของห้องสมุดเอาไว้ด้วยค่ะ ห้องสมุดยังมี Online Library ที่รวบรวมบริการสำคัญเพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ให้น้องๆสามารถเข้าถึงบริการจากที่ไหนและตอนไหนก็ได้ด้วยค่ะ นอกจากตัวเล่มหนังสือที่มีให้บริการในห้องสมุด เรายังมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับน้องๆอีกหลายอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นห้องคอมพิวเตอร์ พื้นที่ให้บริการเครื่องคอมพิวเตอร์ ห้องค้นคว้ากลุ่ม
ห้องดูหนังกลุ่ม และในสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เราก็มีเครื่องฟอกอากาศให้น้องๆได้มีอากาศที่บริสุทธิ์ภายในห้องสมุดด้วยนะคะ และห้องสมุดเราก็ยังมีระบบจองห้องเพื่ออำนวยความสะดวกด้วย ห้องดูหนังเองก็มีแพลตฟอร์มที่หลากหลายให้น้องๆได้เลือกเลยค่ะ แอบกระซิบว่าแผ่น ดี วี ดี เราก็มีให้บริการนะคะ นอกจากการดูหนังที่ห้องดูหนังแล้ว เรายังมีบริการ Netflix Watch at Home ที่น้องๆสามารถส่งคำขอเพื่อใช้บริการ Netflix ได้ที่บ้านเลยค่ะ สำหรับน้องๆที่ต้องการใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์พกพา
ทางห้องสมุดก็มีให้บริการค่ะ สามารถส่งคำขอ และมารับเครื่องคอมพิวเตอร์จากห้องสมุดไปใช้ในการเรียนได้นะคะ
ห้องสมุดของเราก็ยังมีบทเรียนออนไลน์ให้น้องๆสามารถลงทะเบียนเรียน
เพื่อเพิ่มทักษะและความรู้ในการใช้งานห้องสมุด การสืบค้นข้อมูลต่างๆ และการเขียนอ้างอิงเชิงวิชาการ นอกจากนี้ ถ้าน้องๆสนใจบริการอื่นๆของห้องสมุด ทางเราก็มี
MFU Library Tutorial แนะนำทั้งบริการและการใช้งานห้องสมุดนะคะ และอีกจุดหนึ่งที่อยากแนะนำคือ หอประวัติแห่งมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ มีประวัติตั้งแต่เริ่มก่อตั้งมหาวิทยาลัยเลยนะคะ
ถ้าน้องๆอยากทำความรู้จักกับมหาวิทยาลัยเชิญเยี่ยมชมได้ที่หอประวัติค่ะ
หากน้องๆต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับพี่ๆทางห้องสมุดสามารถติดต่อได้ตามช่องทางต่อไปนี้
แล้วพบกันที่ห้องสมุดค่ะ